แต่เชื่อไหม ว่าพี่เยกนะไม่สามารถอ่านคำไปด้วยแล้วก็บอกสีไปด้วยได้
ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อ
งั้นทดลองเลยไหมครับ
ได้เลยครับ
การทดลองตัวหนังสือพิศวง
นะ
ดูนะครับ
มีอะไรไหมที่ทดลองครับ
ปิ้ง อย่างนี้ถูกไม่ต้องบอกชื่อคำนะครับแต่ให้บอกเป็นสีครับเช่นนี้สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีเขียว
โม่ ครับ อ๋อ ให้บอกสีใช่ไหมครับ
คิดว่าทำได้ไหมครับ
ได้อยู่แล้วครับน้องแพท
ห้ามหยุดคิดด้วยครับกติกาของเรา
เอาละครับ มา
ดูนะครับ
แดงน้ำเงินเหลืองเขียว เขียว
แดงครับพี่เย่เห็นไหมพี่เย่ทำไม่ได้จริงๆด้วย
อีกรอบขออีกรอบขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบแดงน้ำเงินเหลือง
โอเค
เหลือง
พี่น้ำเงินครับพี่เย่ เห็นไหมพี่เย่ทำไม่ได้จริงๆด้วย
พี่ ว่าแต่พี่ไม่ต้องเลยมาติกมั่ง
พัดเก่งพัดฝึกมาแล้ว
เดี๋ยวนะพี่มา
แดงน้ำเงินเหลืองเขียวม่วงม่วง
ง่วง ม่วงมีที่ไหนไม่มี
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่
ยเราเป็นงง
เอาจากข้างล่างนะ
น้ำเงินแดงเหลืองเขียวเขียวน้ำเงินแดงเหลืองเขียว
เชื่อไหม
อยู่ตรงนี้
นี่ก็ผิดแล้ว
การที่พี่ยกเยกและน้องแพทริกอ่านสีของตัวหนังสือผิดๆถูกๆแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าสมองกับการเรียนรู้ทำงานไม่สัมพันธ์กันเมื่อชี้ให้บอกสีคำที่อ่านส่วนใหญ่คนเราจะเคยชินกับการอ่านคำมากกว่าบอกสีว่าคำนั้นว่าสีอะไรถ้าเด็กๆที่อ่านหนังสือไม่ออกก็สามารถบอกสีถูกได้มากกว่าผู้ใหญ่นั่นเอง